วันนี้มาลองก๋วยเตี๋ยวพม่าครั้งแรกแม่จะเป็นยังไงไปดูกัน ตื่นเต้นเวอร์ วันนี้นะคะเป็นอีกครั้งที่ดิฉันพาตัวมัมตัวบรรดาตัวหลานของดิฉันมาบุกกันที่พาหุรัดจ้า ร้านนะคะ ชื่อว่าร้านก๋วยเตี๋ยวพม่าพาหุรัดค่ะ ร้านหาไม่ยากเลยแกอยู่ข้างๆวัดซิกนะคะ search Google แป๊บเดียวก็เจอเลย ทะลุหลังห้างอินเดียเอ็มโพเรียมนะคะแป๊บเดียวเดินมาดุ่มๆก็เจอเลยจ้ะแม่ เมนูก็คือจุเวอร์ว่าไม่ได้นะ ซึ่งร้านนี้นะคะเป็นมาแล้วกว่า สิบเอ็ด ปีทุกคนเก่าแก่เวอร์เมนูแรกนะคะ ชื่อว่าเมนูอับเปรี้ยว เป็นเส้นใหญ่ราดด้วยซุปครีมถั่วที่ทำมาจากถั่วลูกไก่เหยาะผักดองเล็กน้อยกิน อือหือแกมันฟิน ต่อมาคือวันดาบูนะคะนางคือเต้าหู้ที่ทำมาจากถั่วทุกคนราดด้วยน้ำมันงา อือหือหอมมาก สายของทอดฉันว่าคุณถูกใจสิ่งนี้นั่นก็คือเป็นรวมของทอดนะคะ แล้วก็จุ่มจิ้มด้วยน้ำจิ้มมะขาม ความกรอบหนึ่งความหอมหนึ่งก็คือเข้ากันสุดๆ เมนูต่อไปแม่มูฮิงคานะคะ นางได้ feel เหมือนกับว่าขนมจีนน้ำยาบ้านเราแต่ว่าไม่ใส่กะทิอ่าหอมหอมมันมันๆแต่ว่าไม่ได้ spicy เท่าของบ้านเราหกแล้วด้วยมึงหนึ่ง ยำใบชาใบใจแกรสชาติก็คือหอมแล้วก็คลุกเคล้ากับกะหล่ำปลีจะมีรสชาติเค็มกับเปรี้ยว อร่อยลืม